สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาซ่อมเครื่องซักผ้า คือในสภาพเศรษฐกิจจั่งซี้แล้วนั้น ถ้าเฮาบ่ฮู้เรื่องหลายอย่าง บางสิ่งบางอย่างเฮาก็สามารถซ่อมเองได้ ถ้าเฮาบ่ศึกษาและก็บ่ลองเฮ็ด เฮาก็สิเสียเงินโดยอาจสิแพงครับ คืออาจสิแก้ปัญหาง่ายๆ แต่อาจจะไปเสียค่าช่าง เสียค่าโง่นะครับพ่อแม่พี่น้อง เครื่องซักผ้านี่ผมก็ซื้อมาเกือบ 10 ปีแล้วครับ ก็เป็นฮิตาชิ ซัก 8 กิโล ตอนเฮาซื้อมาคู่มือของเครื่องซักผ้าก็อย่าเอาถิ่มเด้อครับผม มันจะมีวิธีบอกการซ่อมบำรุง ดูแลรักษา แล้วก็แก้ไขปัญหาครับผม คือถ้าหน้าจอมันขึ้นข้อมูลเป็นตัวเลข สมมุติว่าเป็น C3 มันก็สิบอกเกี่ยวกับเรื่องของน้ำไหลครับผม ก็สิอยู่จุดนี้ครับผม บางเทื่อมันก็บอกว่า C9 มันก็สิมีสวิตช์เตะอยู่จุดนี้ครับผม จะเป็นเกี่ยวกับพวกตัวล็อกตัวนี้ครับผมนี่ บางท่านก็ได้ถิ่มคู่มือ หรือบ่มันก็สูญหายนะ ของผมก็บ่เห็นครับ ก็ใช้วิธีสืบค้นจากยูทูบก็ได้ครับผม ก็สิได้บอกว่าเครื่องยี่ห้อฮิตาชิขึ้น C9 อย่างเงี้ย ถ้าสืบค้นปั๊บ ก็สิขึ้นวิธีซ่อมบำรุงขึ้นมาให้เห็น ก่อนอื่นผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาฮู้จักการทำงานของเครื่องซักผ้าเนาะครับ สำหรับที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็สิเป็นปุ่มคือสวิตช์ปิดเปิดฮะ แล้วก็ตั้งค่าให้เครื่องซักผ้าทำงานครับ และที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็สิเป็นจอแสดงผลมันครับ ดิสเพลย์ครับผม ก็สิแสดงผลเวลาทำงาน แล้วก็กรณีเครื่องซักผ้านี่เกิดปัญหาขัดข้อง อาทิเช่นก็สิขึ้นเป็น C3 ก็สิไปแก้จุดใด C4 F9 C9 จั่งซี้ครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งส่วนประกอบอยู่ทางในมันเด้อครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวผมสิงัดขึ้นให้เบิ่ง และส่วนทางในนี่ก็สิประกอบด้วย นี่ก็สิเป็นตัวเตะนะครับผม สิเกี่ยวกับพวกตัวล็อกมันครับ ส่วนตัวนี้นะครับ กล่องดำๆนี่เขาเอิ้น CPU ตัวที่ประมวลผลมันครับ ที่วิเคราะห์ว่าถ้าเกิดมันเกิดปัญหาจากสวิตช์ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย ไฟเข้าบ่ครบครับ ตัวนี้มันสิไปแสดงผลต่อดิสเพลย์ฮะ หน้าจอแสดงผลนะครับว่า มันเสียจุดนี้ สมมุติน้ำบ่เข้า สวิตช์บ่สามารถทำงานได้ ไฟบ่ครบวงจร มันก็สิขึ้นว่า C3 เฮาก็ต้องไปดูแลรักษาซ่อมบำรุง ตรงที่มันเกิดปัญหาฮะ ส่วนนี้ก็สิเป็นถังซักครับผม ก็สิประกอบด้วยเตอร์จุดนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง มันสิเป็นโตดักเวลาเสื้อผ้าเฮาเนี่ย มันมีความสกปรก มีฝุ่นต่างๆ มันจะดักฝุ่นครับ เนี่ยฮะ เฮาก็ต้องถอดออกมาล้าง มาเช็ด คือมาทำความสะอาดมันนะครับ เดี๋ยวผมสิแกะให้เบิ่ง มันก็สิสกปรกพอสมควรครับ คราบอยู่จุดนี้ครับผม อันนี้ครับ มากองเต็มนะครับผม นี่ครับ เฮาก็เอาพวกหมู่นี้แหละออกไปทำความสะอาด แล้วก็ล้างให้สะอาด หลังจากทำความสะอาดแล้วนะครับ ผมก็ประกบครับ ผมก็ประกบเข้าคือเก่าฮะ ครับ เราก็เอาไปเสียบไว้ ไว้ถ้าดัก ถ้าเฮาบ่ทำความสะอาดครับ เสื้อผ้าเฮาสิสกปรกครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งปัญหาส่วนใหญ่เนาะ ที่ผมพบครับผม ปัญหานี่ก็เกิดจากหนูครับ เขาสิไปกัดสายไฟครับ เขาสิเข้าทางหลังฮะ เขาก็สิเจาะรูกัดอยู่ทางใต้นี่แหละครับ อันนี้ผมก็ได้เอาตาข่ายหยัง ขนาดตาข่ายปิดไว้แล้วครับ เนี่ยฮะ ตาข่ายปิดไว้ เขาก็กัดได้ เขาก็เข้ามาทางในครับ แล้วก็มากัดพวกสายไฟต่างๆ ครับผม แล้วตอนนี้ถ้าเกิดสายไฟสายใดสายหนึ่งหรือจุดใดจุดหนึ่งขาด แล้วไฟบ่ครบวงจร CPU นั่นก็สิประมวลผลว่า จุดนี้อะมันเกิดปัญหา เขาก็สิแจ้งเหตุครับผม แล้วก็สิแจ้งมายังดิสเพลย์ครับผม จอแสดงผลว่า จุดนี้น่ะ มันมีปัญหา มันก็สิขึ้นสัญลักษณ์ C3 C4 F9 นะ C9 จั่งซี้ครับผม เฮาก็ต้องไปไล่เอา เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งว่า C หรือ F น่ะ มันขึ้นแล้ว มันอยู่จุดใดฮะ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้เบิ่งฮะ ถ้ามันขึ้นอาการแรกเนาะครับผม เดี๋ยวผมสิลองตั้งเนี่ยฮะ เอาปั่นแห้งจัก 1 นาทีครับ กดสวิตช์ปั๊บ นี่ครับ เดี๋ยวเขาก็ทำงาน นี่ครับ CPU เริ่มสิประมวลผลแล้ว ถ้าเผอิญมันสิมีจุดปัญหาเกิดขึ้น จุดใดจุดหนึ่งครับ มันจะขึ้นเตือนทันทีเลยครับผม สำหรับจุดนี้ มันขึ้นว่า C8 ถ้าไล่วงจรมันแล้ว ขั้นแรก สเต็ปแรกคือ เครื่องมันต้องล็อกถังก่อนครับผม จั่งมันเฮ็ดงาน ก็แสดงว่าจุดล็อกถังนี่ครับ มันสิมีลูกเตะอยู่จุดเนี่ย มันบ่ทำงานครับ มันอาจจะเกิดจากหนูไปกัดสายไฟขาดฮะ มันเลยขึ้น C8 แต่ถ้ามันกัดบ่ขาดเลย อาจสิเป็นสายยังเดินได้นิดๆหน่อยๆ มันก็อาจจะขึ้น C9 ก็ได้ หรือบ่ถ้าแม่นลูกเตะมันครับ มันสิมีลูกเตะที่ไว้ในการปิดสวิตช์ที่ปิดตัวนี้ครับ ตัวล็อกเนี่ย มันก็สิขึ้น C9 ตัวนั้นก็อาจเสียก็ได้ครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งครับ การซ่อมเพื่อความปลอดภัยนี่ เฮาควรสิถอดปลั๊กไฟเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ ถอดออกครับผม เดี๋ยวผมถอดออกฮะ ครับ ถอดให้ปลั๊กนี่ออกจากกันครับผม อย่าเสียบไว้ เดี๋ยวมันจะอันตรายเพื่อเซฟตี้ของเฮา แล้วก็ทำการรื้อแล้วก็ตรวจเช็คครับ และก็ปัญหาที่เกิดจาก C8 หว่างหนึ่งครับผม มันก็สิเกิดอยู่จุดนี้ครับผม เนี่ยฮะ C8 C9 ครับผม มันจะเกี่ยวกับตัวล็อกครับ แล้วปัญหาที่ว่าเนี่ย C8 มันเกิดจากสายมันขาดฮะ สายขาด ผมก็ได้ต่อสาย แล้วก็พันสายดีๆ ครับ เนี่ยฮะ จุดนี้ครับผม สิเกิด C8 C9 จุดตัวล็อก หนูกัดสาย ผมก็ได้ทำการพันสายมันใหม่ฮะ บัดกรีใหม่แล้วก็พันใหม่ ถ้าเป็น C9 ถ้าหนูอาจจะกัดบ่ขาด แต่ไฟนี่มันแล่นเข้าบ่เต็มที่ ก็สิโชว์ C9 หรือบ่ถ้าสวิตช์ตัวนี้ครับผมเนี่ย ตัวล็อกมันเนี่ยเสีย ก็โชว์ C9 เฮาก็ไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่ก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง และก็อีกจุดหนึ่งมักพบบ่อยๆ ที่มันขึ้นคำว่า C3 ก็สิเป็นจุดนี้เด้อครับผมเนี่ย เวลาตัวกรองน้ำมันสกปรกครับ เฮาก็ควรสิเอาดึงออกมาล้างทำความสะอาดฮะผม ใช้กรรไกรดึงก็ได้ครับนี่ ไกรดึงขึ้นมาครับผม มันก็สิเป็นจั่งซี้ครับผม นี่ ถ้าขี้ฝุ่นอีหยังมันติดกอนี่ น้ำไหลบ่สะดวก มันสิขึ้น C3 ครับผม นี่ครับ หม่องกรองน้ำ เฮาก็เอาออกมาเป่าครับผม ถ้าบ่เป็นจุดนี้สะอาดแล้ว บางเทื่อก็อาจสวิตช์ครับผม เฮาก็แกะออกมาซ่อมครับ เบิ่งในส่วนน่ะ สวิตช์ปิดเปิดน้ำครับผม นี่ครับ หนูก็มักกัดสายคือกันเด้ครับผม เฮาก็เช็คเบิ่งสายมันครับ ถ้า C3 ก็บริเวณจุดนี้นะครับ ก็เอาผ้าเทปพันครับผม ก่อนจะพันก็บัดกรีให้เรียบร้อยครับผม ก็ตัดต่อสายใหม่ครับ นี่ครับ หม่องสวิตช์นี่ฮะ ที่ขึ้นจุดนี้จะขึ้น C3 ส่วนจุดนี้ครับผม สิขึ้น F9 ครับ นี่ครับ ผมได้เอาเทปมาพัน หนูกัด กัดหลายครับ หลายหม่องครับผม ตอนนี้ก็กัด กัดจนพรุนเบิดครับผม ก็ได้เอาหัวแรงบัดกรีฮะ มาบัดกรีแล้วก็พันเทปใหม่ครับ นี่ฮะ F9 ที่มักขึ้นก็สิเกี่ยวกับระบบนี่ครับ สวิตช์หม่องน้ำทิ้งนี่ครับผม ส่วนใหญ่ก็สิเป็นเฟืองจุดนี้ครับ เฟืองเป็นอยู่ทางเทิงนี่ มันหลุดครับ เฮาก็หมุนทวนเข็ม ให้มันกลับลงมาคือเก่าครับ ให้มันมาอยู่ใกล้เคียงกับนี่ครับผม มันสิมีเสาอยู่ข้างๆ กัน เท่านี้ฮะ นี่ครับ แก้ไขปัญหา F9 ครับผม ถ้ามันขึ้นแล้ว ถ้าแก้บ่หายก็แสดงว่าอาจสิเป็นบริเวณภายในนี่ ก็ส่วนใหญ่ผมบ่ถอดล้างครับ ก็สิให้ช่างเขาซ่อม แต่ผมสิแก้เบื้องต้น ผมสิแก้หมุนเฟืองตัวนี้ทวนเข็มแทนครับ นี่ครับ อยู่ทางเทิง เห็นยังครับ ฮะ หมุนทวนเข็ม ให้มันลงมาเสมอกับเสาข้างๆ ฮะ ครับผม แล้วก็เช็คเบิ่งสายครับ สายไฟว่ามันขาดบ่ สวิตช์บ่ทำงาน ไฟบ่ครบ มันก็สิโชว์ขึ้น C นั่น C นี่ F นั่น F นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ ถ้าขึ้น C4 นี่ก็คือลักษณะถังเนี่ย เขาบ่ได้ศูนย์เด้อครับผมเนี่ย นี่ครับ ถังจะเป็นเอียงๆ ครับ สำหรับของผมตัวนี้เนี่ย มันขาดครับ หม่องโช้ค โช้คขาดอยู่ทางในครับ ผมก็สิใช้สายไฟเนี่ย มาซอย ซอยดึงให้ตั้งศูนย์มันครับผม ถังมันเอียงครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งทางหลังว่าเอียงส่ำใดครับ เอียงหลายครับ ถังจะเอียงออกมาทางพี้ครับ เบิ่งนี่ช่วงแคบของโช้คครับ เนี่ยครับ อันส่วนนี้สิห่างครับผม ส่วนนี้จะแคบฮะ เบิ่งได้ชัดครับ ถ้าแม่นถังเอียงนี่ บางท่าน ถ้าแม่นคือลูกยางมันบ่สึกเนาะ เขาก็สิใช้วิธีปรับทางใต้เอา ว่าซั่นก็หาแนวมาหนุน หมุนทางใต้เอาเด้อครับ ให้ถังมันได้ศูนย์ครับผม C4 นี่ก็สิแก้ไขได้ หลังจากแก้ปัญหาแล้ว เดี๋ยวผมสิทดลองให้เบิ่งเนาะครับผม ผมขอตั้ง 1 นาทีพอครับผม แล้วก็กดครับ เนี่ยครับผม เครื่องกำลังทำงานอยู่ครับผม ฮะ ครับ พ่อแม่พี่น้อง เครื่องก็ได้ทำงานปกติแล้วครับ นี่ฮะ แต่แก้ปัญหาเรียบร้อยครับผม เนี่ย สัญญาณตัวล็อกก็ขึ้นแล้วครับ เนี่ยครับผม ถ้าเกิดไฟเนี่ย หนูมันไปกัดขาด มันก็เฮ็ดให้เกิดปัญหา แล้วมันจะมาโชว์ตรงจอดิสเพลย์ คือจอแสดงผลอยู่หม่องนี้ฮะ อันนี้ก็สิบอกเป็นเวลาที่ผมตั้ง 1 นาที เครื่องซักผ้าเฮาก็สิทำงานฮะ เนี่ยครับ นี่ครับ ทำงานแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็ตัวล็อกมันก็คลายล็อกออกแล้ว ก็เป็นปกติแล้วครับ และผมก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอาการเครื่องซักผ้าที่มักเจอปัญหาบ่อยแล้วก็เสียดู๋เนาะครับผม คือถ้าเกิดไฟบ่เข้าก็เช็คเบิ่งสายไฟนี่ครับ ก็เป็นฮอยหนูกัด ผมก็ได้หาแนวมาพันสายคือเก่าครับผม หนูนี่มันร้ายอีหลีเด้ครับผมเนี่ย เนี่ย ฮอยมันกัดมุ่นครับ ให้ซ่อมบำรุงด้วยตัวเอง เพื่อลดค่าใช้จ่ายเด้อครับ ดี เพราะว่าค่าซ่อมมันก็แพง เฮาก็บ่ฮู้ว่าเขาซ่อมอีหยังแหน่ ถ้าไฟมันโชว์อยู่ในนี่ครับผม ถ้ามีคู่มือเฮาก็เบิ่งได้ ถ้าบ่มีเฮาก็เบิ่งในยูทูบ มันบ่เสียง่ายๆครับ เครื่องซักผ้าของผมมาเกือบ 10 ปีแล้วครับ ผมจะซ่อมบำรุงเอง ดูแลรักษาเอง ก็ศึกษาจากคู่มือครับผม และก็ให้พี่น้องลองไปทดลองทำ แล้วก็สวัสดีครับ